ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่ากองเรือซามูดเหลือระยะทางเพียงแค่ 366 ไมล์ก่อนจะถึงกาซา และในเงามืดข้างหน้า อิสราเอลได้ส่งหน่วยที่ทำให้ทั่วโลกหวาดเกรงเข้ามาแล้ว นี่คือกองเรือกว่า 44 ลำ พวกเขาบรรทุกไปทั้งแพทย์ นักข่าว และเสบียงของมนุษยธรรม ที่กำลังแล่นตรงเข้าไปในเขตเสี่ยงสูงสุดภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า สิ่งที่รอพวกเขาอยู่คือชีต้า 13 มันเป็นหน่วยคอมมานโดทางทะเลหัวกะทิของอิสราเอล และภารกิจของพวกเขาคือบุกยึด หรือแม้กระทั่งจมเรือที่ไม่ยอมจำนนด้วย รัฐมนตรีสายขวาจัดถึงขั้นประกาศเองเลยว่า ผู้ที่อยู่บนเรือในครั้งนี้คือผู้ก่อการร้าย แต่กองเรือในครั้งนี้พวกเขาไม่ได้เดินอย่างเดียวดาย เรือรบของกรีกกำลังคุ้มกันในน่านน้ำของตน สเปนและอิตาลีขยับเข้ามาประคองในเส้นทางทะเลสากล และในขณะเดียวกันวุฒิสมาชิกของสหรัฐ 4 คน พวกเขาเร่งกดดันวอชิงตัน เพื่อปกป้องพลเมืองของอเมริกันที่อยู่ในเรือ และตุรกี พวกเขาได้ส่งโดรนและฟริเกตติดอาวุธเข้ามาในสมรภูมิครั้งนี้ด้วย และเปลวไฟแห่งความตึงเครียดได้ลุกลามไปแล้วทั่วเมดิเตอร์เรเนียน